Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอัปเดต 6 อันดับตัวละครเทพประจำเมือง เป็นยังไงบ้างใน meta ของเกมปัจจุบันในเกม Genshin Impact นั่นเองนะ เนื่องจากตัวละครเทพในเกม Genshin เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งจุดขายหลักของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะยอดขายปังๆเนี่ยมักจะมาจากตัวละครเทพเหล่านี้แทบทั้งนั้นเลยนะเพราะด้วยเนื้อเรื่องที่จะอวยนะด้วยสเกลพลังที่สูงนะแล้วก็ gameplay ที่ออกแบบมาได้ขี้โกง <laughs> หรือเปล่าจากตัวละครทั่วไปอย่างมาก ก็ไม่แปลกใจที่ตัวละครกลุ่มนี้จะได้รับความนิยมแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตในด้านของ meta ให้ดูกัน หลังจากเราเคยพูดในด้านของเนื้อเรื่องกันไปแล้วนะ แน่นอนว่าข้อมูลการจัดอันดับในคลิปนี้อ่ะคือบางคลิปเนี่ยเราจะแบบมีมุมมองของตัวเองนะเป็นข้อคิดเห็นอย่างเงี้ย แต่คลิปนี้เนี่ยเราก็ได้อ้างอิงมาจากสถิติของทางเซิร์ฟจีนนั่นเอง ที่เขาจะทำมาสำรวจในทุก patch เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ ก็มาดูกันว่าเทพคนไหนจะอยู่อันดับไหนใน patch Luna 1นี้ก็มาดูกัน ในก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlessonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop Number 1 เรื่องเติมเกม Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังรวมผมด้วย พร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ 10 ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ด้วยนะ ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมเศรษฐกิจ พบกันที่บูธ Richman Shop นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอันดับเนี่ยก็ขำๆแหละเพราะว่าหลายๆคนอ่ะน่าจะเดากันได้อยู่แล้ว น่าจะพลิกล็อกแค่อันดับต้นๆอ่ะเนอะแต่อันดับสุดท้ายเนี่ย <laughs> อันดับที่ 6 เนี่ย มันก็มีอยู่ตัวเดียวแหละนะฮะ เทพที่มีคนหยิบไปใช้น้อยที่สุดนั่นก็คือ เทพลม venti นั่นเองนะ ยังไม่มีวี่แววขยับไปไหนเลยนะ เป็นตัวละครเทพเพียงคนเดียวที่อยู่ห่างจากเทพคนอื่น มากๆนะ ใน patch Luna 1เนี่ยคนหยิบไปใช้ไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำคือ venti มีดีแค่รวบมอนแค่นั้นเลยจริงๆ ด้านอื่นเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะ และ abyss 12 เนี่ยตามสถิติเนี่ยมีบอสมากขึ้นทุกรอบเลย โอ้โห บางรอบนี่บอสล้วนๆ venti ที่ทำได้แค่รวบมอนกีกี้ buff อะไรก็ไม่ค่อยได้ ก็เลยไม่มีประโยชน์อันใดเลยเมื่อเอาไปเทียบกับเช่นคาซึฮะนะขนาดคาซึฮะเนี่ยหลังๆก็ยังเล่นได้น้อยลงเลย แต่ก็ยังแบบยังมีหลายสถานการณ์ที่ยังยัดคาซึฮะเข้าไปได้อยู่นะ แล้ว venti ไม่ได้ด้อยกว่าแค่คาซึฮะแต่ว่าด้อยกว่าตัวลมแบบแทบจะหลายตัวสุดๆ อย่างซูโครสเนี่ยก็ buff ได้มากกว่า venti อีก หรือแม้แต่จีนเนี่ยตัวหลุด rate อะแต่ประโยชน์เยอะกว่ามากนะมันฮิวหมูได้เล่น combo กับ furina ได้ต่างๆ คือถ้าเป็น abyss ชั้น 11 ลงไปอะ venti จะมีที่ให้ยืนมากขึ้น เพราะว่ามันจะมีมอนกีกี้เยอะขึ้นอะแต่ชั้น 12 คือเล่นไม่ได้เลยนะ คอนเทนต์ end game ที่หนักกว่า abyss เช่นไอตัว Stygian Onslaught ก็คืออันนั้นหนักกว่าอีกเล่นไม่ได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะมันมีแต่บอสนะฮะ ส่วนโรงละครในจินตนาการก็อาจจะพอได้เพราะมันมีหลาย ๆ สถานการณ์ให้เราได้เลือกนั่นเอง และสุดท้ายเนี่ย venti เนี่ยเป็นตัวละครเทพที่กลุ่มดาวเนี่ยค่อนข้างจะห่วยแตกหมดเลยเทียบกับอาคอนตัวอื่นด้วยนะปลดและส่งผลน้อยมากก็นี่แหละทั้งหมดทั้งมวลทำให้ venti เป็นอันดับที่ 6 ในคลิปนี้นะคนหยิบไปใช้เพียง 0.8% ในบรรดาเทพทั้งหมดเลยนะครับ ไปต่ออันดับที่ 5 ครับก็คือเทพหิน zhongli นั่นเองนะตัวนี้ก็ไม่ผิดคาดมากสำหรับเรานะเพราะเราเองเนี่ยก็รู้สึกเราจัด zhongli เข้าไปในปาร์ตี้ได้ยากขึ้นเหมือนกันถึงแม้เราจะเป็นคนติดโล่ขนาดหนักก็ตามนะคือตั้งแต่ patch 5.6 เป็นต้นมาเนี่ยคนที่หยิบ zhongli ไปใช้ใน abyss เนี่ยไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำแต่ก่อนหน้านั้นน่ะก็คือแบบ 40% บวกๆเลยทีเดียวนะคือเปอร์เซ็นต์มันน้อยลงเรื่อยๆจนถึง patch ปัจจุบันเพราะอะไรผมคิดว่าอันแรกเนี่ยก็คือ1คอนเทนต์ของเกมช่วงหลังๆเนี่ยมันเน้น mechanic เฉพาะทางของมอนเยอะขึ้นมากเลยนะซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็จะใช้คำว่าไม่ชอบมากกว่าชอบนะคือถ้าเราจัดธาตุไม่ตรงกับเงื่อนไขมอนน่ะก็คือจะแทบผ่านไม่ได้เลยเช่นบอสลาวาที่ต้องใช้ธาตุไฟทำลายเกราะหรือบอสที่มันต้องใช้พรวิญญาณราตรีในการปีนเสาและล่าสุดคือบอสที่เป็นกระบองเพชรที่มันบังคับให้เราเล่นชาร์จไฟฟ้าถึงจะลดเกราะของมันได้คือ zhongli เนี่ยโอเคมันมีโล่ก็จริงแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์เลยเวลาเจอมอนที่บังคับเล่นผสมธาตุเพราะช่วยปฏิกิริยาธาตุไม่ได้นะซึ่งโอเคแหละโล่ของ zhongli เนี่ยมันก็ยังคงหนาที่สุดในเกมอยู่แต่พอคอนเทนต์มันเน้นแบบทำเวลาเนี่ยใส่ zhongli ลงไปเนี่ยถ้าตัว damage คุณทำเวลาได้ไม่ดีพอหรือทำปริยาได้ไม่ถี่พอคือโอเคตัว damage อาจจะแรงมากนะแต่ปริยาทำได้ไม่ถี่พอมันเคลียร์ mechanic บอสไม่ได้ zhongli ก็คือจะไม่ช่วยเช่นกันนะและอีกอันหนึ่งคือการ buff ของโล่ zhongli ที่มันลดต้านทานทุกธาตุได้เนี่ยเทียบกับสมัยนี้เนี่ยมันก็เริ่มน้อยไปแล้วอย่างเซโลเนนเนี่ยลดต้านทานได้บวกกับเซตไอตัว Artifact อีก ทั้ง buff ได้ทั้งลดต้านทานได้นะเอสคอฟฟิเออร์ลดต้านทานธาตุน้ำธาตุน้ำแข็ง 55% แล้วบวก heal ด้วยอะไรเงี้ยพออรรถประโยชน์ zhongli เนี่ยมันทำได้แค่เนี้ยเทียบกับตัวใหม่ๆแบบเนี้ยเซโลเนนก็ heal ได้มีโล่จากผลึกหินด้วยเอสคอฟฟิเออร์ก็ heal ได้ก็เลยดูด้อยลงไปอีกนิดหนึ่งด้วยนะ อย่างอินเนฟ่าเงี้ยโอ้โหอะไรเนี่ยสร้างโล่ก็ได้แปะธาตุก็ได้ชาร์จจันทาก็ได้มาปริยาก็ได้คือตัว gen ใหม่มันจะเริ่มดูอรรถประโยชน์ขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็บังคับเล่นด้วย <laughs> บังคับใช้ด้วย zhongli ก็เลย drop ลงไปแล้วก็คือคนใช้ในเพียงแค่ 8.5% เท่านั้นเองนะฮะ อันดับที่4เนี่ยจะผิดคาดนิดนึงนะเทียบกับไอ้3ตัวบนนะตัวนี้หล่นมาอยู่อันดับที่4เลยนั่นก็คือ nahida นั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะเทียบกับ zhongli และ venti นะคือก่อนหน้านี้เนี่ย nahida ก็อันดับไม่ได้เยอะอยู่แล้วเพราะว่า patch ก่อนนั้นเนี่ยมันไม่เคยอวยธาตุไม้มานานมากแล้วนะมันไปอวยแต่ธาตุอื่นๆในเมือง Natlan นะ แต่พอ abyss รอบเนี่ยที่มันมีธาตุไม้เข้ามาเนี่ย nahida ก็ยังไม่ได้ฮิตขนาดนั้นเพราะอะไรอาจจะเพราะ lauma เพิ่งเข้ามาด้วยนะที่เป็นตัวธาตุไม้ตัวใหม่คือมาแดงแซง nahida ไปแล้วอ่ะเก่งกว่าอย่างค่อนข้างชัดเจนวงเล็บตามคอนเทนต์ที่มันอวยด้วยนะตามภาษาตัว gen ใหม่แต่ก็แอบเศร้าอยู่นะเพราะว่าตัวอาคอนโดนแบบเหมือนโดนแซงไปอ่ะ แล้วลองเอา2ตัวนี้มาเล่นด้วยกันถามว่าเล่นด้วยได้ไหมก็เล่นด้วยกันได้นะแค่ว่าผมคิดว่า lauma ก็คือแปะไม้ค่อนข้างจะดีมากอยู่แล้ว เวลาจะเอาไปทำปริยาอะไรก็ตามเนี่ยการเอาตัวธาตุอื่นมาใส่เพิ่มก็เลยดูมีประโยชน์กว่าใส่ตัวไม้ไป2ตัวอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าใครมี Nahida ที่มีกลุ่มดาวอาจจะเป็น Nahida C2 ก็อาจจะดีขึ้นเพราะ Nahida C2 เนี่ยมันสามารถติด cri ที่เมล็ดพันธุ์ได้ซึ่งเอาจริงคือไอ้ lauma มันก็ทำได้แต่มันก็เพิ่มอัตรา cri ให้ได้อีกซึ่งก็โอเคเลยนะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีตัวไม้มาเพิ่มอีกเช่นเนเฟอร์ก็ต้องมาดูกันว่าจะเล่นกับ Nahida ได้ไหมผมคิดว่าถ้าเกิดเนเฟอร์เนี่ยเล่นกับ Nahida ได้เนี่ย Nahida น่าจะหุ้นขึ้นอีกแต่ถ้าเล่นด้วยไม่ได้เนี่ยหุ้นตกอีกแน่ๆนะ <laughs> คือปัจจุบันนี้เนี่ยคนใช้ Nahida ใน Abyss อยู่ที่ 29.7% คืออย่างที่บอกไม่ได้แย่นะแต่ว่าแค่เทียบกับเทพตัวอื่นนะ Nahida ก็จะอยู่อันดับที่4นั่นเองนะฮะ แต่จริงๆก็ยังเก่งมากอยู่แหละคือแปะไม้ทั่วสนามและ damage ต่อเนื่องแล้วแรงด้วยถ้าเกิดมีตะเกียงปั้นมาดีๆอย่างเงี้ยไอดีไหนที่ไม่มี lauma เนี่ยก็เอาจริงก็ใช้ Nahida แทนได้อยู่เลยแหละนะในหลายๆคอนเทนต์นะฮะ อันดับที่3นะครับผมก็คือโอ้โหเทพคนนี้เขาอยู่ยงคงกระพันดีเลยนะก็คือ raiden shogun เทพไฟฟ้านั่นเองนะ คือใน meta ของเกมปัจจุบันนี้เนี่ยไรเดน C0 เนี่ยเอามาทำ damage ไม่พอแล้วนะต้องบอกอันนี้ก่อน คือต่อให้มี C2 C3 เนี่ยก็ยังเหนื่อยอยู่ แต่ยังดีหน่อยที่ไรเดนเนี่ยเอาไว้กับทีม National ได้อยู่ที่มันสามารถใช้พลังแห่งตัวอื่นๆในทีมเนี่ยมาช่วยกันแบกได้ด้วยหรือทีม Overload ของเชฟบลูก็เล่นได้ ทำให้มันยังเล่นได้เรื่อยๆสำหรับ2ทีมนี้นะ ถามว่าไรเดนมีช่วงที่อาการหนักกว่านี้ไหมก็มีนะช่วง patch เลข5กลางๆเนี่ยมันไม่อวยธาตุไฟฟ้าเหมือนกันเอาจริงมันวนๆอยู่แถวๆธาตุไฟอ่ะก็อาการหนักอยู่แต่ใน Luna 1นี่ครับกลับมาได้แล้วนะเพราะอะไรเพราะ Abyss รอบนี้มันบังคับเล่นชาร์จไฟฟ้าด้วยครับซึ่งไรเดนเนี่ยเอามาเล่นได้เพราะไรเดนแปะไฟฟ้าถี่มากแค่พกตัวน้ำติดทีมไปเนี่ยก็ชิลแล้วปริยามันติดรัวๆแล้วเอาไปเล่นชาร์จจันทากับเอเนฟ่าได้ด้วยนอกจากนั้นไรเดนเนี่ยยังสามารถโยกไปเล่นกับธาตุไม้ได้ด้วยก็คือไปเล่นตัว Hyperbloom นั่นเองเพราะฉะนั้น raiden shogun เนี่ยเล่นเป็น Luna Charge ก็ได้เล่นเป็น Luna Bloom ก็ได้นะถ้าในอนาคตมีตัวแบบแปะน้ำแปะไม้โหดๆต้องการตัวแปะไฟฟ้าทีไรเดนสาย EM เนี่ยก็น่าจะหุ้นขึ้นได้กว่านี้อีกนะเพราะจริงๆไรเดนเนี่ยกับอิเนฟ่าเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะในตี้แบบพวกเน้นลูน่าเน้นเมล็ดพันธุ์จริงๆไรเดนอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะเพราะ skill E เนี่ยมันอยู่นานจัดๆเลยแล้วก็ปั้น EM ล้วนได้เลยนะและด้วยเปอร์เซ็นต์นะก็ไม่โกหกนะของ Nahida อยู่ที่ 9.7 ใช่ไหมของไรเดนครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 36.6% เลยนะครับผม อันดับที่2นะอันดับที่2เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะสุดๆแล้วจริงๆ Abyss เนี่ยมันก็ไม่ได้อวยมากขนาดนั้นแต่ว่ามันยังเล่นได้และจะด้วยความแรงเกินเหตุนั่นคือ mavuika นั่นเองนะ คือใครที่เปิด mavuika ซิลารีเซเรนมาเนี่ยคือใช้คุ้มมากๆจริงๆนะคือตั้งแต่ patch ที่ออกมาจน patch ปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเก่งคงโกงอยู่ทั้งในคอนเทนต์ Abyss และ Stygian Onslaught ใครมี mavuika ครบทีมนี่คือผ่านได้ค่อนข้างง่ายเลยนะเป็น damage ที่น่าจะแรงสุดแล้วแหละในเกมตอนนี้ถ้าทีมครบเนี่ยป่านทีแค่ C0 ใน damage ก็ยังขึ้นหลักล้านได้ด้วยความที่เป็น gen ใหม่ล่าสุดด้วยมั้งแบบเมือง Natlan 3ตัว combo กันอย่างเงี้ยตัวคูณ damage การ buff ต่างๆมันก็เลยเวอร์มากนะแต่วงเล็บว่าต้องมีทีมครบนะก็คือคิดว่าน่าต้องมีแบบ mavuika ซิลารีไซโลเนนถึงจะโหดที่สุด ทีเนี้ยต่อให้ไม่โหดที่สุด มันก็ยังโหดกลางๆได้อยู่ มันสามารถสลับสับเปลี่ยนได้หลายตัวมากสำหรับทีมนี้นะ เอาตัวน้ำมาใส่เพิ่มก็ได้ มีเย่ลัน มีซิงคิว มี furina ก็มาสลับสับเปลี่ยนได้หมด ผมเลยคิดว่านี่เป็นจุดหนึ่งทั้งความยืดหยุ่นทั้งความแรงที่ถ้า peak ก็ไปสุด แล้วก็ยืดหยุ่นเล่นกับทีมอื่นได้ทำให้ mavuika ใน abyss เนี่ยคนหยิบไปใช้ถึง 61.9% เลยนะ ถือว่าร่วงลงมาแล้วเมื่อเทียบกับ patch ช่วงเมือง Natlan นะ แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่มากนะฮะ ไล่มาจนถึงอันดับที่1นะก็อันดับที่1กับ6อะเดาไม่ยากนะฮะ6กับ venti แน่ๆ และ1เนี่ยก็คือตัวนี้แน่ๆเช่นกัน นั่นก็คือ furina นั่นเองนะ ตั้งแต่ patch ฟอนเทนเนี่ย furina ก็ได้กลายเป็นตัวละครที่อยู่บนจุดสูงสุดของตัวละครสาย buff ในเกมนี้ไปแล้วนะแล้วคือแบบส่วนตัวนี่ชอบมากธาตุน้ำก็โอ้โหเป็นธาตุที่เทพที่สุด furina ก็เป็นเทพที่เทพที่สุด แล้วล่าสุดเราทำคอนเทนต์เมืองฟอนเทนไปด้วยนะใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูได้นะมันต้องเมืองนี้อยู่แล้วนะเป็นเมืองแห่งเทพจริงๆนะไม่มีตัวละครตัวไหนที่ buff ได้แรงและครอบคลุมขนาดนี้นะแม้แต่เนื้อเรื่องเนี่ยเอาตรงๆนะเนื้อเรื่องในเกมผมก็ยกให้ furina เป็นอันดับหนึ่งที่ส่วนตัว lakoi ประทับใจที่สุดเลยนะใน quest เนื้อเรื่องนะแล้วตอนนี้ furina เนี่ยดูแล้วยังไม่เห็นเลยนะว่าจะตก meta เมื่อไหร่เพราะว่ายังไง meta ที่มันมีเมล็ดพันธุ์อ่ะมันอวยน้ำแน่ๆแล้วคือ meta ก่อนนั้นเนี่ยที่มันเป็นธาตุไฟมันก็อวยน้ำอีกมันอะไรมันจะอวยน้ำทุก patch ทุกตลอดเวลาได้ขนาดนี้นะมันสุดจัดเลย คือ patch ที่แล้วเนี่ยก็เล่นกันละลายเล่นกับ mavuika ก็ได้ฮะแล้ว patch นี้เนี่ยก็เปิด patch มาปุ๊บเล่นกับชาร์จจันทาได้กับงอกเงยจันทาได้ furina ก็แปะน้ำได้ดีมากและ buff ความเสียหายทุกธาตุแบบมหาศาลนะแค่ขอแค่ตัว heal นิดหน่อยซึ่งก็ไม่ได้เงื่อนไขยากมากนะกดทำให้ตายเก็บแฟร์ไปสักพักหนึ่งแล้วขึ้นเรือรบของตัวละครในทีมเนี่ยก็ได้ buff แล้วได้เต็มบ้างไม่เต็มบ้างก็เล่นได้นะ ทางเดียวที่ furina จะลงจากเก้าอี้ได้น่าจะต้องออกตัวที่มัน buff แรงกว่านี้มาแต่สุดท้ายก็เป็นธาตุน้ำอยู่ดีแปลว่าต้องออกอะไรรู้ไหมต้องออกตัวที่เป็นธาตุน้ำด้วยที่ buff ได้ด้วยที่อะไรทั้งหมดอะที่บวกไปอีกมาซึ่งโอกาสนี่คือน้อยมากๆเลยนะและยิ่งถ้า furina คุณมีกลุ่มดาวด้วยนะโอ้โหบอกเลยทั้ง C1 และยิ่ง C2 เลยนะอย่างปัง เทียบกลุ่มดาวกับ venti ดิโอ้โหคนละเรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้น furina เนี่ยเป็นเทพที่ น่าจะการันตีความอยู่ยงคงกระพันได้อย่างแบบนานที่สุดแล้วในทั้ง list นี้เลยนะและยิ่งมีแบบกลุ่มดาวมีอาวุธประจำตัวด้วยเนี่ยก็ยิ่งคุ้มค่าสุดๆเปอร์เซ็นต์คนที่หยิบไปใช้ใน abyss ตั้งแต่เข้าเกมมานะไม่เคยต่ำกว่า 70% เลยนะจะบอกให้เวลาเราเข้าไปรีวิวดีหรือขิง ID เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราชอบเลือกมาเล่นเพราะอะไรเพราะมันง่ายแบบว่ามัน AFK เล่นได้วิ่งไปวิ่งมาไอตัวอะไรนะสามสหายของ furina ยิงอย่างแรงนะแล้ว combo ใครก็แรงหมดต่างๆมันจะไม่แปลกใจนะตัวคนที่หยิบ furina ไปใช้ใน abyss patch Luna 1 95% เป็นระดับหนึ่งในบรรดาเทพทั้งหมดก็เอาแชมป์ไปเลยนั่นเองนะครับ ก็นี่แหละก็คืออัปเดตตัวละคร 6 อันดับตัวละครเทพประจำเมืองที่ถูกหยิบไปใช้มากที่สุดใน meta ของเกมณปัจจุบันนะส่วนตัวหนึ่งเนี่ย stat ที่น่าสนใจอันหนึ่งคือตัวละครในอนาคตก็คือโคลัมบีน่านะที่เขาว่ากันว่ามันจะเปรียบเสมือนอาคอนในเมืองนอตไคเนอะก็อยากรู้เลยว่าจะเทพขนาดไหนและถ้าเอามาใส่กับ list นี้เนี่ยและยิ่งน่าจะเป็นธาตุน้ำด้วยเนี่ยจะฟัดกับ furina ได้ไหมหรือจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่อันเนี้ยก็ตั้งหน้าตั้งตาลุ้นเลยนะส่วนตัวก็คือต้องแบบต้องเปิดให้ได้แหละเปิดเมืองละ patch ก็ได้นะสำหรับ ID lakoi นะ <laughs> แต่ของมันต้องมีใช่ไหมฮะ ก็ได้เลิกกลับมาปั้นตัวแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ ใครที่ไม่เห็นด้วยในอันดับไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มา discuss กันได้นะ อย่าลืมว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่ในช่องเราเนี่ยก็เป็นมุมมองส่วนตัวบวกกับ stat นะบวกกับ stat ก็จะบอกในบางคลิปว่าคลิปไหนส่วนตัวเยอะคลิปไหน stat เยอะคลิปนี้เนี่ยจะเป็น stat ล้วนๆนะและหาเหตุผลมาประกอบนะ เพราะฉะนั้นคิดยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือจะดู topic ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นกันสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย